ข้อที่สาม หน้าสี่สิบ จากโจทย์มีสามคำถามย่อยนะคะ เรามาดูเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาก่อน เป็นร้านที่ขายของแชมพูมะกรูด ซึ่งมีราคาต้นทุนรับซื้อ X ขวดต่อวัน เป็นเงินเท่านี้ โดยตั้งราคาขายขวดละเท่านี้ ให้หา ต้องซื้อกี่ขวดได้กำไรสูงสุด อ่า มาดูกำไรสูงสุดก่อน กำไรเกิดจากอะไร กำไรเกิดจากราคาขาย ลบราคาทุน ราคาทุนก็คือต้นทุน อันนี้คืออะไร นี่คือราคาทุน อันนี้เป็นราคาขาย นี่นะ จากสิ่งนี้เราดูว่าจะได้กำไรสูงสุดเท่าไหร่ ดังนั้นเราตั้งเป็นสมการเลย ให้กำไรเท่ากับ y บาท ขั้นแรกเราดูก่อน เขาให้ราคาทุนกับราคาขายมาร้านถามกำไร เราก็จะใช้สูตรกำไรเท่ากับราคาขายลบราคาทุน ให้ y เป็นกำไรที่ได้ ก็จะได้ว่า y เท่ากับราคาขาย ก็ต้องเขียน x ราคาจำนวนขวดคูณด้วยราคาขาย นี่ราคาขายต่อขวด ลบ ต้นทุน x บาทต่อวันเป็นเงิน เท่านี้ก็เศษหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองลบบวกสามสิบห้า x ลบยี่สิบห้ากระจายเข้าก็หกสิบสอง x ลบเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองลบสามสิบห้า x ลบยี่สิบห้าเรียงพจน์แล้วจับรวมพจน์กัน ลบเศษหนึ่งส่วนสองกับตัวนี้เอามาลบกันก็จะได้ลบเศษหนึ่งส่วนสองปรับนะคะ ก็จะเป็นสองส่วนสี่เศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับสองส่วนสี่ก็จะได้ลบสามส่วนสี่ x กำลังสองดูสีเขียวนะคะ ก็เหลือตัวนี้กับตัวนี้มารวมกันได้อะไรบวก ยี่สิบเจ็ด x ลบยี่สิบห้าอันนะคะ อันนี้เป็นค่าของกำไร จะต้องซื้อ จะต้องรับซื้อแชมพูวันละกี่ขวด จึงจะได้กำไรสูงสุด อันนี้เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นฟังก์ชันกำลังสอง เป็นฟังก์ชันกำลังสอง หาจุดสูงสุด ก็แสดงว่าอะไร จุดยอดได้จาก หนูไปดูรูปกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะ ลบ b หาร สอง a ลบ คอมมา c a c ลบ b กำลังสอง ส่วน c a นี่สูตรนะคะ เนื้อหาไอ้เรื่องนี้อยู่ที่มสามนะคะ เพิ่มเติมอ่ะต่อนะคะ A คืออะไร B คืออะไร C คืออะไรเราต้องหา เดี๋ยวครูหยิบให้เธอดูก่อนนะ วิธีเทียบนะคะ นี่คิดในใจแล้วนะ เทียบเธอดูที่ดีนะ อันนี้คืออะไร จากคำว่า y เนี่ยลบสามส่วนสี่ x กำลังสองบวกยี่สิบเจ็ด x ลบยี่สิบห้าเนี่ย ถ้าเทียบกันก็คืออะไร ax กำลังสองบวก bx บวก c จำได้นะ เราเทียบเลย ดังนั้นเราจะรู้ว่าจะได้ว่าอะไร จากสมการ จากฟังก์ชันกำลังสองนี้ได้ a เท่ากับลบสามส่วนสี่ b เท่ากับยี่สิบเจ็ด c เท่ากับลบยี่สิบห้าโอเคนะ เรียงรูปถูกนะ ดังนั้นลบ b ส่วน สอง a ก็เท่ากับลบ b คืออะไร b คือยี่สิบเจ็ดหาร สอง a คืออะไรลบสามส่วนสี่เท่ากับลบยี่สิบเจ็ดลบตัดนะคะ ได้สองลบสามส่วนสองทันนะยี่สิบเจ็ดลบตัดลบไปไม่ใช้ หารสามส่วนสองอันนี้ครูทำแบบละเอียดเลยก็เท่ายี่สิบเจ็ดคูณสองหารสาม สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเท่ากับสิบแปด สี่ a c ลบ b กำลังสองหาร สี่ a ก็จะเท่ากับ สี่ a คืออะไร ลบสามส่วนสี่ c คืออะไร ลบยี่สิบห้าลบ b กำลังสอง b คือยี่สิบเจ็ดกำลังสองหารสี่วงเล็บ a จะเท่ากับ ตัดนะ ลบคูณลบเป็นบวกก็เจ็ดสิบห้า ลบยี่สิบเจ็ดยกกำลังสอง หน้ากำลังสองอันนี้คิดในใจยี่สิบเจ็ดกำลังสองนะคะวิธีคิดนะคะฉีกเลย หน้ากำลังสอง สองสองสี่หลังกำลังสอง เจ็ดสองเอ้ยเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่ ตรงกลางนะคะคือเอาทุกตัวมาคูณกันคือสองคูณเจ็ดคูณเจ็ด สองคูณเจ็ดคูณสองเป็นเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดได้ยี่สิบแปด ทันนะแปดสองนี่คือตัวทดตอบเก้า แปดบวกสี่ได้สิบสองทดหนึ่งได้สาม สามย้ายมานี่ได้เจ็ดตอบเจ็ดสองเก้าไหนหาร ตัดตัดเหลือลบสาม เจ็ดสองเก้าจะเหลือ ลบ หก สี่ห้าสามห้าสี่ โอเคลบสาม เท่ากับตัดดิสามหนึ่งสาม สามสองหก สามหนึ่งสาม สามรายได้ยี่สิบสี่สามแปดอ่าตอบสองหนึ่งแปด เราก็จะได้ว่าอะไร จบแล้วนะมาตอบนะคะ นะได้พิกัดแล้วนะ จุดยอด งั้นจุดยอดเท่ากับอะไร สิบแปดกับสองหนึ่งแปดโอเค ต่อไปดูที่คำถามนะคะจากโจทย์เดิม เราต้องการคำถามอันนี้ การจะต้องรับซื้อ ร้านของการทวนคำตอบนะคะจะต้องรับซื้อ แชมพู มะกรูด วันละ สิบแปดขวด x x y นะจำได้ไหม เนี่ย เนี่ย x อันนี้ y ก็คืออันนี้อะไรขวดอันนี้ราย ได้ โอเคนะ อ่ะ สิบแปดขวด จึง จะได้ กำไรสูงสุด ข้อสอง หากต้องการกำไรสูงสุดการต้องเตรียมทุนในการซื้อแชมพูมะกรูดเท่าไหร่หากต้องการกำไร สูงสุด ต้องเตรียม ทุน ในการซื้อ แชมพู มะกรูดเท่าใด อุ้ยโทษโทษทวนคำตอบ จุด ดังนี้ ดูที่ทุนค่ะ ต้องเตรียมถามทุนใช่ไหม จากทุน หนึ่งส่วน สี่ x กำลังสอง หนึ่งส่วน สี่ x กำลังสองบวกยี่สิบห้าบวกสามสิบห้า x บวกยี่สิบห้า อ่ะ เผื่อใครงงนะครูเอาโจทย์มาจากโจทย์เห็นไหมเห็นโจทย์นะ เนี่ยทุน ทุนต่อวัน x นี่คือเท่าไหร่ x คือสิบแปดนะ x เท่ากับสิบแปดขวด ทุนมันแปรผันตามจำนวนขวดถูกไหมอ่ะ ก็จะเท่ากับอะไร ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ x คือสิบแปดกำลังสองบวกสามสิบห้าคูณสิบแปด บวกยี่สิบห้า คูณเลย เศษหนึ่งส่วนสี่ เดี๋ยวนะ กระจายออกได้ไหม ดูนะ สิบแปดคูณสิบแปด ทันนะคะครูตัดเลย สองนะ สอง สอง สี่ เก้า สอง สิบแปด สอง สอง เก้า ทันนะคะ วิธีคิดนี้จะเร็วกว่าที่เธอจะมายกกำลังสอง บวกสามสิบห้าคูณสิบแปดบวกยี่สิบห้าเท่ากับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด บวก อันนี้ครูก็จะคิดอย่างนี้ ดูนะ เป็นเจ็ดร้อยครูเอาสามสิบห้าคูณยี่สิบเลย ได้เจ็ดร้อยลบ สิบแปด สอง สาม หก หักเอาสองแต้มก็เจ็ดสิบ ทันปะก็จะได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบ บวกยี่สิบห้า จับคู่เลยค่ะ จับคู่นี้ได้ร้อยหนึ่ง เป็นเจ็ดร้อยสามสิบหก โอเค ตอบก็จะได้ว่าดังนั้น ต้องเตรียม ทุนในการ รับซื้อ แชมพู มะกรูด เท่ากับเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท ข้อสาม โจทย์ข้อสาม การจะได้กำไรสูงสุดเท่าไหร่ การจะได้กำไร สูงสุด สองร้อยสิบแปด บาท อันนี้มาจากจุดยอดของกราฟ ฟังก์ชันกำลังสอง ตอบจบแล้ว โอเค